สวัสดีครับผมวันนี้ลุงสานจะพามาใส่หนูครับ กับดัก วงเดือนครับ20กว่าหลังกับเหยื่อมันครับ หั่นมาเรียบร้อยแล้วครับ ไปครับ ไปดูวิธีดักเลยครับผม ในจุดแรกครับผม แต่ ถ้าว่าไปลุงก็ดักมาได้หลายอันแล้ว มาถ่ายจุดนี้ให้รับชมเนาะ ใส่ประมาณนี้ครับ แบบตาม เรียกอะไรอ่ะหนูบนภูเขามันจะอยู่แบบ ตามใต้ก้อนหินมั่งอะไรมั่งเนี่ยครับ หากิน มันไม่เหมือน หนูตามทุ่งนาครับ นะครับวางครับ ก็ จะประมาณนี้ครับ โอเคครับไปจุด ต่อไปเลยครับผม ครับนี่ก็จุดที่สองครับผม วางเลยเนาะ ประมาณนี้ครับ วางยากครับพื้นที่มันลาดชันนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ไปดูจุดต่อไปกันครับ จุดที่สามครับใต้ต้นไม้ครับเป็นโพรงเข้าไป น่าจะมีตัววิ่งครับ ลองดูนะ โอเคครับ มัดแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมัน โดนแล้วมันหาย หาไม่เจอ ครับดูจุดต่อไปครับผม ครับนี่ก็จุดต่อไปครับจุดที่เท่าไหร่ไม่รู้ น่าจะมีตัวครับ ดินนี่ วิ่งจนแบบ เรียกอะไร แน่นเอียดเลยอะ ลองใส่ดูนะครับ เผื่อมันมีวิ่งมาคืนนี้อีก จะมีตัวโดนแน่นอนครับ โอเค ครับประมาณนี้ครับ มัดก่อน มัดเอาไว้ก่อนสักแป๊บนึง เผื่อมันวิ่งเนาะ ครับดูจุดต่อไปครับผม วางเสร็จเรียบร้อยครับ ตั้งกล้องไม่ได้ครับผมไปครับดูจุดต่อไปครับ นี่ครับ ใส่เรียบร้อยแล้วครับ ตั้งกล้องไม่ได้ครับ ขออภัยด้วยนะครับ ไปครับดูจุดต่อไปครับผม ครับวางเรียบร้อยแล้วครับ อยู่ข้างในนู่น พอดีมันมีแต่ก้อนหินนะครับ ตั้งกล้องไม่ได้ครับ นะครับลุงสารมีอะไรให้ดูครับ นี่ครับผม น้ำตกจากเขาครับ ธรรมชาติครับ นู่นครับ ไหลมาจากข้างบนนู่น แต่ลุงจะไม่เดินขึ้นไปข้างบนนู่นนะครับ เดี๋ยวจะ ลองถ่ายตรงๆดูเนาะ ครับ นี่คือตรงๆครับผม ไปข้างบนนู่นครับ ไหลมาครับ น้ำจากเขาครับผม ธรรมชาติครับ นะครับ ใส่หนูกันต่อครับผม ครับนี่ก็จุดหนึ่งครับ ใต้ก้อนหินครับผม น่าจะวิ่งทุกวันครับ ทางนี้แน่นเปี้ยเลย เรามาดักกันเลยครับ ใกล้จะค่ำแล้วครับผมทำเวลาหน่อย อาจจะให้ดูไม่ครบนะครับ ถ่ายมั่งไม่ถ่ายมั่งครับผม โอเคครับ เรียบร้อยครับ ไปดูจุดต่อไปครับผม ประมาณนี้ครับ ไปครับ ครับนี่ก็จุดหนึ่งครับ ที่ยังดีเลยครับผม มันจะวิ่งทุกวันนะครับ เป็นร่องเลยครับ อ้อมกอไผ่ครับ ลองใส่ดูเนาะ เผื่อมีตัวครับผม วางง่ายๆเลยครับ ตัวนี้ไม่มีเชือกครับ เนาะ ลุงก็ไม่ได้เตรียมเชือกมาครับผม โอเคครับ ไปครับ กับดักก็ใกล้จะหมดแล้วครับผม ครับลุงใส่อันนี้อันสุดท้ายให้ดูครับผมใต้ก้อนหินครับนี่ครับ โอเคครับ พรุ่งนี้ก็เจอกันครับ ตอนมายามครับผม ครับ ไปครับ ยังเหลืออีกเยอะครับ ยังไม่หมดครับ